หลังจากมีการโปรดเกล้านะคะท่านนายกอนุทินก็เร่งดำเนินงานในทันทีนะคะโดยย้ำเสียเรื่องเร่งด่วนและไม่แทรกแซงการกระบวนการยุติธรรมค่ะโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ได้ย้ำสี่เรื่องเร่งด่วนนะคะเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องชายแดนไทยกัมพูชาภัยธรรมชาติภัยทางสังคมแล้วก็ย้ำในเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมายคลายกังวลไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมและทำตามและทำตามคำตอบแทนประชาชนด้วยการทำงานมุ่งประสิทธิภาพค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนวันนี้ภายหลังเข้ารับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยณที่ทำการพรรคภูมิใจไทย หนึ่ง ปัญหาเศรษฐกิจจะดำเนินการลดรายจ่ายและรายค่าครองชีพโดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการมาตรการเพื่อลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่กระทบต่อประชาชนโดยตรงโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านพลังงานค่าเดินทางและค่าขนส่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เพิ่มภาระทางการเงินให้แก่ครัวเรือนและผู้ประกอบการรวมทั้งการแก้ไขปัญหาหนี้สินนโยบายนี้มุ่งช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่เปราะบางได้แก่เกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยโดยจะดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้กลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งการเสริมสร้างรายได้รัฐบาลจะใช้มาตรการทั้งทางกฎหมายและการอำนวยความสะดวกเพื่อส่งเสริมรายได้ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปโดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการทำให้รายได้ของชุมชนท้องถิ่นมีความมั่นคงและแข็งแรงมากขึ้นซึ่งถือเป็นฐานรากสำคัญของสังคมไทย สอง ปัญหาความมั่นคงรัฐบาลจะดำเนินการมาตรการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทไทยกัมพูชาจะเร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพเพื่อลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนของทั้งสองประเทศขอย้ำว่าประเทศไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวและจะไม่ยอมให้คนไทยเสียประโยชน์
สาม ภัยพิบัติธรรมชาตินะคะจะเร่งชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้ประสบภัยจากภัยธรรมชาติอย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์และเป็นธรรมนอกจากนี้จะสานต่อนโยบายการพัฒนาระบบเตือนภัยที่เคยริเริ่มไว้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงระบบการเยียวยาและฟื้นฟู สี่ ปัญหาสังคมรัฐบาลจะเร่งดำเนินการในการปราบปรามอาชญากรรมขบวนการอาชญากรรมต่างๆอย่างจริงจังซึ่งรวมถึงการค้ายาเสพติดการค้ามนุษย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์และการพนันทุกรูปแบบทั้งที่ผิดกฎหมายและพนันออนไลน์โดยจะสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและมิตรประเทศเพื่อกำจัดภัยสังคมเหล่านี้ให้หมดไปนายอนุทินชาญวีรกูลกล่าวด้วยว่าในส่วนของความกังวลทั้งหลายของประชาชนไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามก็ที่เป็นความ ค้างคาในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่ในบางครั้งพวกผมก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมมีการกลั่นแกล้งใส่ร้ายแต่ถือว่าวันนั้นได้ผ่านไปแล้วส่วนเรื่องที่เป็นสิ่งกังวลใจของพี่น้องประชาชนขอเรียนยืนยันว่าตัวผมและรัฐบาลซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนจะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้นและขอย้ำจะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมตามที่มีผู้ห่วงใยตามที่มีผู้กังวลแต่จะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานด้วยกลไกซึ่งกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญและกำหนดไว้ในกฎหมายต่างๆความยุติธรรมที่จะต้องมีผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่มีการยัดเยียดปรุงแต่งหรือกลั่นแกล้งใส่ร้ายอย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมาก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจ
นอกจากนี้ค่ะยังกล่าวอีกว่านอกจากที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงแล้วจะไม่เข้าไปเร่งรัดเปิดเผยในกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างต้องอยู่บนโต๊ะแล้วสามารถอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนให้มีความ ขออภัยค่ะและสามารถอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนที่ให้มีความกังวลสงสัยหรือแม้กระทั่งคู่ความได้รับทราบถ้าตรงไหนผิดจะดำเนินการทันทีแต่ต้องดำเนินการโดยกฎหมายไม่ใช่กฎหมู่